พี่ว่าผมจะกินหมดไหมเนี่ยกินคนเดียวนั่นเนี่ย
โอ้จริงเหรอ
ใช่มาได้แล้วนะครับ ยังหนักอ่ะ โอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมแบงค์ Thai Eater Team ครับวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านนนท์บะหมี่เกี๊ยวเส้นหางดงผมอยู่สันป่าตองนะผ่านตรงนี้แล้วผมแวะกินบ่อยมากซึ่งวันนี้ผมเอากล้องติดรถมาด้วยผมกำลังนี่ผมชุดทำงานกำลังจะกลับบ้านพอดีเลยก็เลยเอากล้องมาเผื่อได้ถ่ายอะไรดีๆเจ๋งๆให้ผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าผมจะสั่งเท่าไหร่แล้วไปดูปริมาณกันนะครับป่ะลุย โอเค
จ้า
พี่ว่าผมจะกินหมดไหมเนี่ย
อ่าหมดอยู่แล้ว
ผมกินคนเดียวนั่นเนี่ย
โอ้จริงเหรอ
ใช่มาได้แล้วนะครับเอาแล้วตอนนี้เราก็ได้บะหมี่แล้วนะครับ2ถุงเดี๋ยวเราไปแกะดูนะมาดูกันดีกว่าว่าผมจะกินหมดหรือเปล่าป่ะลุยฮะข้ามถนนก่อน อุ้ยจ่ายตังค์จ่ายตังค์เอาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาที่บ้านแล้วนะครับเราก็จะได้บะหมี่ นี่บะหมี่ถุงเบ้อเร่อเลยนะท่านผู้ชมมา เรามาแกะกันดีกว่าครับเมื่อกี้จ่ายเงินไปเท่าไหร่นะ500กว่าบาทให้เขาทำมาจุกๆโอ้โห มาเป็นบะหมี่เกี๊ยว ต้มยำนะท่านผู้ชมโอ้โห จะหมดไหมเนี่ยท่านผู้ชม มาผมได้กระบวยมานะครับ คุณผู้ชมดูเครื่องต้มยำเขา เนี่ยแหละร้านโปรดของผม เยอะมากกินกันแบบไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะฮะ เอาแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับบะหมี่จามยักษ์ของเรานะครับได้ถุงเบิ่มๆเลย โอ้โหคือใหญ่มากนะท่านผู้ชมผมขอบอกเลยว่าเป็นร้านเด็ดของผมนะครับเป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนนท์นะครับเขาอยู่ที่อำเภอหางดงผมจะผ่านทุกวันถ้าผมไปทำงานวันไหนผมไม่ทำงานผมก็ไม่ผ่านนะ แต่ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมผมขอฝากเลเวอร์คลินิกเจ้าเดิมของเรานะครับศูนย์สุขภาพท่านชายครบวงจรนะครับคลินิกของเขาอยู่ที่โคราชนะครับใครมีปัญหาสุขภาพท่านชายนะครับก็ติดต่อเลเวอร์คลินิกได้นะครับเขามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้วยนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเจ้าเก่าของเราเหมือนเดิมนะครับคุณอุขนมปังถักเปียก้อนละ400 กรัมเบิ่มๆเหมือนเดิมนะครับโอ้โหคือแบบหอมออกจากเตาทุกครั้งเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการรอช้านะครับท่านผู้ชมผมขอ กดไลค์กด Subscribe ตอนนี้ยอดวิวของเราแต่ละคลิปก็เกินพันตอนนี้ก็คือเราเริ่มกันใหม่นะครับของลูกพี่พงษ์นะครับเป็นเจ้าของช่องของเรานะฮะก็จะมีผมมีพงษ์แล้วก็มีเจมส์พี่โอแล้วก็พงษ์ก็บอกว่าใครเป็นนักกินหน้าใหม่ใครสนใจอยากมากิน เขาก็ยินดีรับนะครับอยากจะเผยแพร่ว่าการแข่งกินนะครับเขาก็จะเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งนะครับไม่แพ้ฟุตบอลไม่แพ้วอลเลย์ไม่แพ้ตะกร้ออะไรทั้งหลายแหล่นะฮะเขาก็จัดเป็นแข่งเป็นลีกเลยนะครับระดับประเทศของเรามีเยอะนะครับสำหรับผมเป็นนักกินรุ่นเก่าแล้วครับรุ่นเก่ารุ่นเก่า ก็ยังจะกินกันต่อไปขออีกสัก100ไลค์ได้ไหมผมขอว่าครับ ขอกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับก็เป็นกำลังใจให้เรานะครับมาเพื่อเป็นการรอช้าเรา ผมอยากกินแล้วนะผู้ชมต้มยำเกี๊ยวโฟเกี๊ยวชิมเกี๊ยวอ่ะ ร้านนี้เขาขึ้นชื่อว่าได้เยอะ เยอะมากจะกินยังไงให้หวั่นให้ไหวอะตอนนี้ร้านเขาครับเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยใครหิวๆตอนดึกก็ ไปทานได้นะครับ คือท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมหิ้วถุงมาไอ้เส้นตรงนั้นไม่ต่ำกว่า 2-3 โลเลยนะแล้วก็น้ำอีกนะ ผมไม่รู้จะเริ่มกินยังไงเลย ท่านผู้ชม ผมจำได้ยันกุ้งอ่ะถ้าพิเศษเขาจะให้กุ้งประมาณ 3-4 ตัว ปลาหมึกตัวใหญ่ๆอ่ะ จะกินยังไงให้หวั่นให้ไหว ท่านผู้ชมคิดว่าผมจะกินหมดหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับตอนนี้ผ่านไปสักประมาณ5 นาทีนะครับผมยังกินยังไม่เหมือนจะลดเลยนะโหเขาให้เยอะมากอ่ะเขาให้เยอะจริงๆเยอะแบบเยอะสุดๆเลยครับผู้ชม โอ้โห ต้มยำร้านเขานะครับก็ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องปรุง อร่อย คิดดูถ้าผมปรุงแล้วผมจะคนยังไงอ่ะโอ้โหดูที่ ยังหนักอ่ะ เดี๋ยวผมขอตั้งใจกินก่อนนะเดี๋ยวไม่หมด ท่านผู้ชมครึ่งถ้วยได้ยังครับผมว่าน่าจะประมาณครึ่งๆแล้วนะ ผมพยายามจะกินเกี๊ยวให้หมดก่อน <coughs> ตอนนี้เหลือแต่เลือดก้อนๆนะครับแบบโอ้โหยังเยอะอะเยอะมากเลยครับเลือดอะ เหลือเลือดกี่ก้อน สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม เราจะกินน้ำให้หมดไหมเนี่ยลองดูครับ ปกติผมไปกินที่ร้านผมก็กินอย่างนี้เลยนะซดน้ำหมดอ่ะ อร่อยจริงๆนะผู้ชม เอาละตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับกับบะหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟนะครับที่สำคัญใครที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับกดไลค์ผมในสัก50ไลค์ผมก็ดีใจมากแล้วตอนนี้ยอดวิวทุกยอดวิวเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับก็ มีความสุขมากนะครับที่ได้กลับมากินแล้วก็ได้เจอท่านผู้ชมได้มาตอบคอมเมนต์ มันก็ยังตื้นตันใจอย่างดีที่หลายๆคนยังจำผมได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ